สวัสดีครับ FC ช่องนภัส Channel FC นันทวันภาพยนตร์ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ สบายดี FC ทางประเทศลาวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มา ที่ อำเภอบัวเชดนะครับ อยู่ในอำเภอเนาะ ผมเดาเอานะครับว่าเป็นงานนี้ เพราะว่ามีไฟมีงานเนาะ แล้วก็เป็นบ้านตาปิมนะครับ ผมก็จอดรถไว้ไกลมากเลย จอดรถไว้ไกลมากเลย ก็เดินเข้ามา ลืมเสื้อ ลืมเสื้อนะครับ ลืมเสื้อมันไกล ตำรวจให้จอดรถ จอดไว้ข้างถนนก็ไม่ได้ ให้จอดเขาบอกอันตรายเนาะเขาก็หวังดีนั่นแหละ เราก็เลยจอดรถเข้า ข้างๆรถตำรวจ แต่ลืมเสื้อครับ ลืมเสื้อช่องนะครับ ลืมเสื้อช่องแต่หมวกยังดูรู้อยู่ อ้าวสวัสดี ไปดีกว่า เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน โอ้ยลืมเสื้อ ผมลืมเสื้อนะครับ ถ้านานผมอาจจะเดินไปเอาเสื้อนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยเดินมาไกลมากเลย จอดรถไปไกลมากเลยนะครับ สวัสดีครับ โอเคมาถึงงานนี้แหละ งานนี้นะครับ โอ้ยอยู่ลึกมากเลยครับผมเดินเข้ามาแบบไกลมากลึกมาก เนี่ยครับ ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ คิดว่าจะมาไม่ทัน คิดว่าจะมาไม่ทันลองเสียงแล้วนะครับ ก็ทันเนาะ มาทันเนาะ เจรุสวัสดีครับ โอ้ยผมเหยียบรถจน คิดว่าจะมาไม่ทัน <laughs> สวัสดีครับ
หมดชุดการบินเลยนะ
<laughs> เลิกงานก็มาเลยไงเหยียบจน นี่ครับรถก็จอดอยู่นี่นะครับ คิดว่าจะมาไม่ทันแล้วนะครับมาทัน sound check สวัสดีครับ ครับก็ เนี่ยครับก็มาทันเดี๋ยวลืมเสื้อในรถเดี๋ยวอาจจะเดินกลับไปเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเขาไม่รู้ เดี๋ยวมาตั้งไกลเดี๋ยวไม่ได้ FC เข้ามากดติดตามช่องนะครับ เหนื่อยเลยเดินเข้ามาไกลมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ เขาก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอลั่นอย่างเดียวนะครับ รอลั่นอย่างเดียว ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปลองเสียงนะครับสวัสดีครับ